วันนี้นะครับเราก็จะไปเกาะล้าน1วัน โดยที่วันนี้นะครับผมจะไปเกาะล้านโดยที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต1วันนะครับ โอ้โอ้ check in check in โอ้ โอ้ check in โอ้ เมาเรือมาก โอ้ยเมาเรือไม่พอต้องโดนน้ำสาดอีกลึกมาก
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ รู้จักยูทูบเบอร์ปะล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมฟุกเก่งใน Man นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปเกาะล้าน 1 วัน โดยที่วันนี้นะครับผมจะไปเกาะล้านโดยที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ต 1 วันนะครับ อ่ะเดี๋ยวคนเขาจะสงสัยนะครับว่ามึงจะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตยังไงวะ มึงรู้จักฟีเจอร์ในโทรศัพท์นี้ไหมล่ะ เนี่ยรู้จักอินเทอร์เน็ต เอ้ยรู้จักฟีเจอร์ ปิดอินเทอร์เน็ตไหม แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าผมไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วผมจะสแกนยังไง
ขัด
เนี่ยลองพูดสักคำดิ
เอาพูดดิ หาย
โดยการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ผมจะเริ่มเดินทางจากกรุงเทพจนถึงพัทยานะครับ ด้วยรถกระบะคันนี้ที่ขับโคตรเร็ว โคตรซิ่ง โคตรเร้าใจ เร้าใจไม่เร้าใจก็ดูเอาละกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้พวกคุณดูแล้วได้ประโยชน์อะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าได้ประโยชน์อะไร จริงๆ คลิปนี้ที่ผมคิดขึ้นมานะครับว่าไม่ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ต1วัน ก็คือไม่ใช้เน็ตจริงๆนะ แต่แค่ต้องมีสัญญาณโทรศัพท์ไว้เพื่อที่จะติดต่อกับญาติหรือพ่อแม่นะครับ เวลากูป่วยหรือตายอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อไม่ได้เด้อและไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าวันนี้ผมจะมีเงินใช้ไหม แน่นอนครับ กูใช้เงินสด เงินสด everything เงินสดฟินฟินเท่านั้นเด้อ
Here we go. Money talk. Dollar, dollar. You ain't talking money.
มึงใครเนี่ย ไอ้โอ๊ต
เดี๋ยววันนี้แผนที่เรามีนะครับ ก็คือน่าจะไปเช็คอินตอนประมาณบ่าย 2แต่ตอนเนี้ยมันเป็นเวลา 11 โมงเราก็ต้องรอเรืออีกชั่วโมงหนึ่ง อันนี้คือเซเว่นเหรอ ทำไมไม่เหมือนเซเว่นบ้านเราเลยอะ เข้าใจอะบอกมีอ member อ้าวอ้าวอ้าว เขาถามได้ยินไหม เมื่อกี้เสียค่าน้ำไป 15 บาท เสียค่าตั๋วเรืออีก 30 กลายเป็น 45 แล้วนะครับ โอ้โอ้ check in check in โอ้ โอ้ check in โอ้ yeah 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 I'm from Thailand yeah.
อันนี้หลังจากที่ผมขึ้นเรือนะครับ ประสบการณ์ที่ผมพบเจอนะครับ หลังจากที่ผมขึ้นเรือเสร็จปุ๊บ เขาให้ผมไปนั่งบนหัวหน้าเรือนะครับ บนหัวหน้าเรือก็คือส่วนหัวของเรือเลยนะครับ แล้วนั่งตรงส่วนนั้นน่ะ มันทั้งคลื่นหนักมาก ทั้งเมาเวียนหัวมาก ใครที่มีอาการเมาง่ายๆนะครับ ไม่สามารถนั่งตรงนั้นได้เลยนะทำให้แบบโอ้โห คือมึงอ้วกอะอ้วกแบบอ้วก กินอะไรเข้าไปก็อ้วกอะกินยาแก้แพ้ก็อ้วกอะ นั่งหน้าเรือมาสักประมาณ10 นาทีได้ค้นพบนะครับ ตอนนี้เมาเรือมาก โอ้โหเมาเรือไม่พอต้องโดนน้ำสาดอีก
แรงขนาดนี้ มองไปข้างหน้านะมองไปไกล
มาก จริงๆมันก็ทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าการเดินทางในครั้งนี้มันลำบากแค่ไหน คือการมาเที่ยวของทุกคนมันก็อยากได้ความสบายใจ ไม่ใช่มาเจออะไรแบบนี้ โอ้ยไอ้กัปตัน มึงมาซัดกับกูไหม กลายเป็นผู้ประสบภัยของแท้ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะให้ห้องพักมารับเราเพื่อจะไปเช็คอินตอนบ่าย 2นะครับ เราต้องจากกันแล้วบ๊ายบายนะ ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเศร้า โอ้ย ผมก็เช็คอินห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เข้าก่อนเวลาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ที่ได้พักก่อนเวลา ตอนนี้ก็ขอพักผ่อนกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำแต่คอนเซปต์เราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช้ อินเทอร์เน็ต1 วัน เดี๋ยวหลังต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวไปอะไรนะครับ แต่ขอนอนก่อนไม่ไหวแล้วอ้วก จะอ้วก ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวลา3 โมงแล้ว เพิ่งตื่น ตื่นมาก็หิวเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมสั่งข้าวกิน สั่งเป็นกะเพราไข่หมึกนะครับ ตื่นมาโคตรปวดหัวเลย แม่งเมาเรือไม่หายเลย น้ำจิ้มโคตรตื่นอ่ะ โอ้ นี่ครับกะเพราผัดไข่หมึกของผม เดี๋ยวขออนุญาตไปหม่ำๆกันนะครับ สั่งเขาขอเผ็ดๆนะครับ ไข่หมึกครับ และนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด มือนี้ผมก็หมดไป 80 บาท เหมือนเดิม เงินสด โอเค เราก็ได้สับปะรดมาแล้ว40 บาท เดี๋ยวมื้อก่อนจะปิดท้ายนะครับ เราก็จะไปกินบุฟเฟ่ทะเลเผา ร้านที่เด็ดที่สุด กุ้งเน้นๆ หมึกเน้นๆ ไข่แน่นๆ สับปะรดเน้นๆ ฟันพอแล้ว ดูบรรยากาศสวยๆสิครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นโซเชียลวันนี้1วันเต็มๆเลยนะครับ มันก็ทำให้ผมรู้ว่า โอ้ การที่เราอยู่ในห้องแบบ อ้างว้าง หรือการที่เรามาเสพบรรยากาศอะไรแบบนี้มันทำให้เรา มันดีนะครับ มันฮีลใจ มันได้ทุกอย่างอ่ะ คือละจากโซเชียลได้เลยมาอยู่ตรงเนี้ย ทั้งได้เสพบรรยากาศของกลิ่นทะเล กลิ่นภูเขา แล้วก็ลมอ่อนๆของชายหาดนะครับ ดีมากเลย คือโคตรดี เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะเล่นน้ำแล้วเราก็จะจบคลิปด้วยการกินหมูกระทะ มื้อสุดท้ายของวันนี้ นี่ก็เข้าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะมากินหมูกระทะ ของวันนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมขอกินแบบให้เต็มที่เลยนะครับ เจอกันสี ย่า